หวานละมุนมาก นุ่นวรนุชควงคู่สามีต๊อดปิติร่วมงานแต่งบัวบงกชทิพย์ นอกจากจะโฟกัสความหวานแล้ว หลายคนชมปอหน้าเด็กมาก คู่สามีภรรยาที่หวานน้อยแต่หวานยกให้คู่ของนางเอกสาวนุ่นวรนุช ต๊อดปิติภิรมย์ภักดีที่แม้จะไม่ค่อยมีรูปคู่กันสักเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าความสวีทนั้นไม่มีแผ่ว ไม่มีตกเพราะไม่ว่าจะวันสำคัญของใคร หรือวันพิเศษต่างๆ บอกเลยว่านุ่น ต๊อดไม่มีขนาดตกบกพร่องจริงๆ ล่าสุดนุ่นวรนุชควงสามีสุดที่รักต๊อดปิติร่วมงานแต่งของบัวบงกชทิพย์ภิรมย์ภักดีลูกสาวสุดที่รักของจุ๊บวุฒินันท์ภิรมย์ภักดีหลายคนนอกจากจะโฟกัสไปที่ความสวยของเจ้าสาว และความหล่อของเจ้าบ่าวแล้วแฟนๆยังโฟกัสไปที่ความน่ารักของคู่นุ่นต๊อดที่เคียงข้างกันตลอด และอีกหนึ่งจุดโฟกัสที่หลายคนไม่อาจละสายตาไปได้เลยนั่นคือความสวย และหน้าเด็กของนุ่นวรนุชที่สวมชุดเดรสสีชมพูหวานเปิดไหล่เบาๆแต่งหน้าอ่อนๆบอกเลยว่าลุคนี้ละมุนมากๆ